สวัสดีเพื่อนคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปักคุงนะครับ อยู่ในเกม FCMOBILE เกมเดิมนะ วันนี้ก็จะมี มาแนะนำนักเตะตำแหน่ง LW นะครับ งบประมาณ หนึ่งร้อยเอ็ม ก็แล้วกันนะ ก็คือถ้าผมทำ ห้าสิบเอ็ม นี่มันงบมันจะน้อยไปนะครับเพื่อนๆกับ patch ปัจจุบันนะ ผมอยากจะให้ขยับมาเป็นงบ หนึ่งร้อยเอ็ม แล้วนะครับ พอที่จะวิ่งสู้กับแบ็คขวาเขาได้นะครับ ปีกซ้ายเรานะ จะมีตัวไหนบ้างก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือลาฟาเอลเลอานะครับ ตัวนี้ก็คุ้นชื่อกันดีนะ ก็คือ patch ปัจจุบันนี้เขาใน patch หน้านะเขาจะมีการปรับ skill การสับนะครับให้ drop ลงนะครับ เพราะฉะนั้นพวกปีกเนี่ยผมก็จะเน้นไปทาง skill ตอกนะ ตัวไหนตอกโหดๆผมก็จะแนะนำนะครับในวันนี้นะ ตัวแรกเป็นเลอาครับ มาที่ส่วนสูงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด น้ำหนัก แปดสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะ น้ำหนักกับส่วนสูงค่อนข้างที่จะแข็งนะเออน้ำหนักเยอะด้วยนะครับ ไปดูที่พลังงานครับ พลังงาน สี่ ดาว ถ้า skill สี่ ดาวนะครับสำคัญนะ ถ้า skill ต้องเป็น สี่ ดาวนะครับ ตำแหน่งปีกนะจะทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับ หลากหลายแล้วก็ยืดหยุ่นนะครับ คุณสมบัติมีอะไรบ้างครับ ปีนี้ก็จะเป็น finesse shot นะครับนี่ยิงปั่นโค้งนะครับ finesse shot แล้วก็เหนือชั้นเหนือชั้นนี่อาจจะนี่เป็นที่รู้กันว่ามักจะพยายามส่งบอลถ้าหวือหวานะครับ ในการแข่งก็คือบางทีเราส่งตอกส้นเนี่ยก็อาจจะส่งแม่นกว่าตัวที่ไม่มีก็ได้นะครับ การจับบอลอย่างเงี้ยเนาะจับบอลก็อาจจะจับได้ดีกว่าพวกที่ไม่มีนะครับบอล touch บอลแรกเนี่ยนะครับ first touch ดีนะครับสำหรับราฟาเอลเลอานะสำหรับพลังแฝงปั่นโค้งนั่นเองพลังแฝงในชั้นนะครับ ก็จะมีผลกับพวกจับบอลพวกส่งบอลนะครับ ก็เขาก็จะมีเขียนบอกอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะครับ แนะนำให้ซื้อเป็นเม็ดแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูไส้ในกันนะไส้ในก็ประมาณนี้อ้าว work rate work rate ก่อนเลย work rate กลางต่ำนะครับ ก็จะไม่ค่อยลงมารับเกม ไม่ค่อยลงมารับบอลนะ ก็จะคอย standby รออยู่ครับ รอวิ่งรอสับอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ฝีเท้าก็ร้อยหกนะครับ นี่ความเร็วปีต้นร้อยหกนะครับ การเลี้ยงบอลก็ประมาณนี้นะครับ ความแข็งแกร่งอะไรก็มีหมดนะค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ครบเครื่องนะครับนะเลี้ยงบอลก็ดี แนะนำเลยตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านครับประมาณ แปดสิบ ล้านแหละตีไปเลขกลมๆนะครับ ตัวถัดไปเลย ตัวถัดไปเป็นคาร์ลอสปาลาซิออสนะฮะ ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่า ตัวนี้ก็เปิดมาส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ น้ำหนัก แปดสิบเอ็ด กิโลกรัมเท่ากับเลอาเลยนะครับ เท้าขวานะ ตัวนี้ผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือมันน่าเล่นมากๆตรงที่ว่าพลังเขาครับนี่ อ่าเขาเรียกว่าตำแหน่งรองก็แล้วกันนะครับ ตำแหน่งรองเขามี ซี เอ เอ็ม ด้วยนะ ค่อนข้างที่จะสำคัญครับ กับแผนการเล่นใน patch ปัจจุบันนะ แผนที่ค่อนข้างที่เป็น meta อย่างเช่น สี่ สอง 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 หรือว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง แผนต้นไม้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครอยากหาปีกที่สามารถมายืน ซี เอ เอ็ม ได้โดยที่ อ่า โอ วี อาร์ ไม่ลดก็แนะนำเลยนะครับคาร์ลอสปาลาซิออสนะครับเท้าถนัดก็เป็นเท้าขวานะเท้าซ้ายสามก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามัน ตัดเข้าขวาปั่นอยู่แล้วนะครับตัวนี้ คาร์ลอสปาลาซิออสนะ ไม่รู้อ่านที่ถูกป่ะ พลังงานสี่ดาวถ้า skill สี่ดาวนะครับ มีคุณสมบัติอย่างเดียวคือ playmaker นะครับก็ส่งบอลได้ดีนะถ้าได้บอลก็คือจ่ายบอล killer pass ได้คมๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ก็ มาดู work rate นะ work rate ก็กลางต่ำเหมือนกันก็ไม่ลงมารับบอลต่ำนะครับคอยคอยเชื่อมเกมอยู่แดนหน้านะครับไม่ต้องกังวลเลยที่ ใครหาแบบส่งไปปีกแล้วไม่ต้องกลัวปีกมันจะลงมาต่ำเนี่ยตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับคาร์ลอสปาลาซิออสนะ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มาดูแค่ไส้ในครับ speed ต้น หนึ่งร้อยหก เล่นความเร็ว หนึ่งร้อยสาม ครับความเร็วในการวิ่งนั่นเอง การเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ค่าที่สำคัญสำคัญก็จะมีกับความเร็วแล้วก็การเลี้ยงบอลนั่นแหละนะครับ ถ้าดูตำแหน่งปีกนะอ๋อแล้วก็ดูการจบสกอร์ครับ การจบสกอร์ที่เก้าสิบสามนะก็ถือว่าไม่ค่อยคมมาก เอาเป็นว่าแบบเอาไว้ยืนตัดปั่น ปั่นพอได้แต่นอกกรอบก็อาจจะมีเหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ส่งบอลได้ดี นะนี่ การส่งไกลการมองอะไรไม่ดีนะครับ สำหรับคาร์ลอสปาลาซิออสก็แนะนำเลยนะครับตัวหนึ่งราคาสี่สิบล้านแต่ถ้าไหวเม็ดส้มก็เม็ดส้มเลยนะเม็ดส้มก็ไม่ถึงร้อยล้านครับประมาณเก้าสิบล้าน นะครับ โอ วี อาร์ เพิ่มอีกหนึ่งด้วยนะคาร์ลอสปาลาซิออสเนาะ ตัวถัดไปครับเป็นลุยดีอาร์ตนะครับ ตัวนี้ โอ วี อาร์ เปิดมาเริ่มต้น เริ่มต้นที่เก้าสิบห้านะ มาดูเลยครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบครับน้ำหนักเจ็ดสิบสามกิโลกรัมเป็นตัวที่ค่อนข้างน้ำหนักน้อยแต่ก็พิ้วด้วยนะตัวนี้ นะครับ พลังงานสี่ดาวครึ่งนะวิ่งได้ทั้งเกมครับถ้า skill สี่ดาวมีพลังแฝงเหนือชั้นแล้วก็การยิงจากที่ไกลนะครับนี่ยิงประตูจากที่ไกลนะเพื่อนๆ อัตราการบุกสูงตั้งรับปานกลางนะครับก็มีโอกาสที่จะลงไปช่วยเกมรับได้นิดหน่อยนะฮะเออมีลงต่ำบ้างแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกเพราะว่าเขา พลังงานเยอะนะครับมันก็วิ่งขึ้นวิ่งลงเป็นธรรมดานะครับ มาดูไส้ในเขาเลยนะครับ ก็ไปดูตำแหน่งรองเขาก่อนตำแหน่งรองเป็น แอล เอ็ม นะครับก็ไปเล่นปีกได้นะ ลุยดีอาร์ตนะครับ เท้าถนัดเท้าขวานะ ความเร็ว speed ต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่ทั้งคู่เลยครับการเลี้ยงบอลก็ประมาณนี้ มีสมดุลอาจจะน้อยกว่าเพื่อนแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับปีกอาจจะไม่ค่อยได้ใช้อะไรมาก ถ้าสมดุลนี่จะมีผลก็ต่อเมื่อเรา ถูกชนนะครับ ถูกชนถูก tackle หรือว่าการปะทะกันอาจจะล้มยากแล้วก็มีโอกาสที่จะไป เอาบอลได้ ไวกว่าฝ่ายตรงข้ามที่มีค่าสมดุลได้เนาะที่น้อยนะครับ ก็สำคัญอยู่นะค่าสมดุลเนี่ยมีผลอย่างไรก็อย่างนี้นะครับการ tackle การชนเนาะเวลาจังหวะสองอ่ะจะมีโอกาสเก็บบอลได้ง่ายนะครับสำหรับดีอาร์ตมันจะล้มยากครับสมดุลดีเนาะ การทำประตู เก้าสิบสาม ยิงไกล เก้าสิบ เป็นตัวที่ยิงไกลดีนะ มีพลังแฝงยิงไกลหรือเปล่า มีพลังแฝงยิงไกลด้วย นะครับ พลังการยิงเยอะ คุมตำแหน่งดี เป็นตัวที่เล่นหน้าได้ด้วยนะ ถ้าเอาเป็น เอส ที ได้ แต่ว่าพลังแฝงเขา ตำแหน่งรองเขาไม่มีนะครับปีนี้ แต่มีปีใหม่ๆมีอยู่นะ ดีอาร์ปีใหม่มีเล่น เอส ที ได้นะครับ ก็เฟี้ยวอยู่นะ แต่ค่าแข็งแกร่งเขาน้อยครับ เพราะน้ำหนักเขาน้อยนะ ก็หนึ่งตัวหนึ่งที่ที่แนะนำนะครับ เม็ดแดง สามสิบแปด ล้าน แต่ว่าเม็ด เม็ดส้มประมาณ เก้าสิบ ล้าน คล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยนะ ก็แนะนำอยู่นะครับ เล่นส้มเล่นแดงก็ได้เลยพลังที่แนะนำให้อัพได้เป็นสายฟ้านะครับแพทนี้ สายฟ้าแล้วก็ลอมดอยเตอร์เนาะแต่ถ้าไปส้มได้ก็ ติดเลี้ยงบอลมาสักหนึ่งแต้มนะครับ มาครับ เฟเดริโกเคียซ่า นะครับ จากยูเวนตุสหรือเปล่า ตอนนี้แกอยู่ยูเว่หรือเปล่า ผมจำไม่ได้ฮะ ทีมชาติอิตาลีนะครับ เคียซ่าปกติเขาจะเล่นฝั่งขวาเป็นเป็นหลักนะ ไอ้พวกการ์ดใหม่หรือว่าการ์ดเก่า แต่อันนี้ก็จะเป็นตัวที่มาเล่นฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือเล่นกับทีมชาตินั่นเองนะ ทีมชาติก็จะจับเคียซ่าเปลี่ยนฝั่งซ้ายนะครับ ก็มาดูที่ส่วนสูงกับน้ำหนักเลยครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนัก เจ็ดสิบ ถ้าเทียบกัน ค่าดัชนีมวลกายผมมองว่าเป็นตัวที่สมดุลค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวไปดูค่าสมดุลกันเลยก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูไส้ในนะครับ แต่สมดุลดีล้มยากแน่นอน นะครับ เท้าที่ถนัดเท้าขวาก็เล่นฝั่งซ้าย ตัดขวาปั่นไม่ใช่ปัญหาครับ พลังงานสี่ดาวครึ่งท่า skill สี่ดาว มาดูพลังกันเลยพลังคุณสมบัติค่อนข้างเยอะนะปีนี้ค่อนข้างจะแนะนำเลย ใครที่ชอบนักเตะพิวๆนะครับ ล้มยากๆคล่องตัวคล่องตัวนะ แนะนำเคียซ่าเลยนะครับ มี finesse shot นะครับ ยิงปั่นโค้งนะ finesse shot เหนือชั้น ยิงประตูจากที่ไกลได้ดีแล้วก็ไซก้อย นะครับ เดี๋ยวไปดูไส้ในกันอ้อเดี๋ยวไปดู work rate ก่อน สูงกลาง นะครับ เล่น แอล เอ็ม ได้ตำแหน่งรอง นะ เล่น แอล เอ็ม ได้นะครับ ไส้ในก็ประมาณนี้ ร้อยห้า ร้อยหก นะครับ ความเร็ว speed ต้น นี่ผมมาให้ดูค่าสมดุลนะครับ ที่บอกไว้ว่าค่าสมดุลเขาเยอะเพราะว่าน้ำหนักส่วนสูงเขา balance นะครับ นี่นะครับ เก้าสิบ ปฏิกิริยา เก้าสิบเจ็ด การเลี้ยงบอลก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เล่นจบสกอร์ไหวด้วยนะ ตอนนี้ยิงคมด้วยนะครับ จบสกอร์ เก้าสิบ นะครับ ยิงไกล เก้าสิบสี่ พลังงานการอ่าพลังงานการยิง เก้าสิบเจ็ด คุมตำแหน่งดีนะครับ ไม่ค่อยหลุดตำแหน่งนะ ตอนนี้หาช่องได้ นะครับ นี่นะครับ เม็ดแดงอยู่ที่ หกสิบสาม ล้านนะ แนะนำนะครับ ถ้าเอาไปก็ ผมอยากให้เล่นเม็ดส้มเลยนะตัวเนี้ย เพราะว่าส่วนสูงเขาน้อยครับ ตอกจะไม่ค่อยไป เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้เล่นส้มปั๊บ เราจะมี skill ห้า skill นะ สายฟ้าสาม แล้วก็มีติดเลี้ยงบอลมาหนึ่งนะครับ ก็คือตำแหน่งปีกทุกตำแหน่งผมอยากจะให้เป็นเม็ดส้มเลยทุกตัวนะ จะเพิ่มความ เพิ่มความสุด <laughs> เพิ่มความแบบโหดให้กับปีกได้มากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะอัพไปทางสายฟ้าอยู่แล้วแหละใช่ไหมแต่ผมอยากจะให้อัพสกิลเลี้ยงบอลไปสักหนึ่งนะครับ มันจะช่วยไปเสริมสกิลสับให้เราสับพุ่งมากขึ้นนะ ยิ่ง patch ใหม่กำลังปรับนะครับ ตัวที่ สับไม่ค่อยพุ่งเนี่ยอาจจะมีเยอะมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาสกิลไป กลบจุดด้อยตรงนั้นก็คือสกิลสับนะครับ เออสกิลการเลี้ยงบอล อัพไปแค่หนึ่งแต้มก็จะทำให้นักเตะเราสับพุ่งแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูตัวถัดไปกันเลยนะ
เดนิส บวงกา นะครับจากลีกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ นะครับตัวนี้ผมให้เป็นร่างโคลน อาร์ ไนน์ ได้เลยนะ ด้วยน้ำหนักส่วนสูงเขานะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับแต่ไปเล่นในเกมนี้ผมรู้สึกว่า feeling เหมือน อาร์ ไนน์ เป๊ะๆเลยนะ เรื่องการสับการตอกเหมือน อาร์ ไนน์ เลยนะครับแต่ว่าแค่แต่แค่ว่า เขาเรียกว่า feeling นะครับแล้วก็ความเร็วอาจจะไม่จัดเท่า อาร์ ไนน์ นะแต่ไปเป็นร่างโคลนนิ่งแทนกันได้นะครับแนะนำเลยบูวังก้านะพลังงานให้มาสี่ดาวครึ่งนะครับถ้าสกิลสี่ดาว นะครับมีพลังพลังแฝงให้มาคุณสมบัตินะครับเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกล แล้วก็ซ้ายก้อย นะครับ อ่า work rate กลางสูงนะตัวนี้แปลกอย่างหนึ่งนะเป็นตัวที่เล่นเกมบุกกลางแล้วก็อัตราเกมรับสูงนะครับ เออ แต่ไปเล่นจริงๆก็เล่นได้นะผมบอกเลยว่าเล่นได้เพราะว่าผมเคยซื้อมาเล่นแล้วนะครับ เล่นตำแหน่งรองเป็น เอส ที นะครับ ส่วนด้านใน ความเร็วสปีดต้นก็หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสี่นะครับ สปีดต้นความเร็วนะ การเลี้ยงบอลก็ประมาณนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ผมเอามาเล่นมาแนะนำนี่ก็เพราะว่าผมเคยเล่นแล้วรู้สึกว่ามันเล่นได้ นะครับบวงก้าเนี่ยเล่นได้เลย แต่ไม่ใช่ตัวที่ความเร็วจัดนะแต่เป็นตัวที่ยิงประตูที่คมมากๆนะครับเพราะว่า ตำแหน่งรองเขาเป็นกองหน้าไง เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าเพชฌฆาตนะ จิตวิญญาณวิญญาณเพชฌฆาตเขายังอยู่นะฮะก็คือตัดปั่นอะไรเงี้ยคมกริบสำหรับบวงก้ายิงคมยิงไกลดีอะไรพวกนี้ไหวนะครับ power shot คมอยู่นะตัวนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้พลังการยิงเยอะ เรายิง power shot เต็มหลอดได้เลยนะครับยิงคมอยู่ นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เม็ดแดงอยู่ที่ประมาณสามสิบล้านนี่แหละผมก็เลยแนะนำซื้อเม็ดส้มนะครับห้าสิบสองล้าน นะครับห้าสิบสองล้านแล้วก็ พลังที่ให้อัพนะแนะนำก็คือเป็น สายฟ้าสามเลี้ยงบอลหนึ่งเหมือนเดิมลอมซอยเตอร์นะครับบวงก้านะ ตัวถัดไปครับโคดี้กักโปนะฮะอันนี้แฟนลิเวอร์พูลน่าจะชอบกันนะครับ ตัวนี้ก็จะรวดทางเรียบอีกหนึ่งตัวนะฮะคล้ายๆอีซักนะถ้าใครชอบสไตล์นักเตะอีซักนี่แนะนำเป็นกักโปเลยนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าน้ำหนักเจ็ดสิบหกนะครับเป็นตัวที่ไม่ ไม่หนักนะน้ำหนักนี่น้อยนะครับถ้าเทียบกับส่วนสูงนะก็มันเหมือนอีซักเลยนะครับเป็นตัวที่สูงแล้วก็เปรียวนะครับเวลาการต่อกันกระชากนี่หายแน่นอนครับ
พลังงานสี่ดาว ถ้า skill สี่ดาวเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีพลังแฝงอย่างเดียวก็คือยิงไซก้อยนะ ถ้าให้เป็น finesse shot มานี่น่าจะเฟี้ยวนะครับสำหรับโคดี้กาโปนะ เล่น เอส ที ได้เล่นหน้าต่ำได้นะครับ ซี เอฟ นะ อ่า work rate กลางๆนะครับ work rate กลางๆเนาะ อ่าการเล่นความเร็ว หนึ่งร้อย นะครับ ความเร็วในการวิ่ง เก้าสิบเก้า นะครับ การเลี้ยงบอลก็อาจจะน้อยนิดนึงเพราะว่าตัวเขาสูงนะครับ พวกตัวสูงๆนี้การเลี้ยงบอลจะไม่ค่อยเยอะมากเนาะ ก็จะประมาณนี้ส่วนใหญ่มันจะจบสกอร์ได้คมนะสำหรับโคดี้กักโปนะครับ ยิง หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับพลังการยิง หนึ่งร้อยสาม ยิงไกล เก้าสิบหก นะครับ ยืนตำแหน่งดีหาช่องได้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวกองหน้าที่เอาไปเล่น แอล ดับเบิลยู อ่ะ ถ้าเล่นเอาไปเล่น เอส ที คือโหดมากนะ ลูกโหม่งได้ด้วยนะครับนี่ กระโดด เก้าสิบหก ลูกโหม่ง เก้าสิบ นะครับ ตัวนี้เม็ดแดงอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ล้านนะ ประมาณร้อยล้านพอดีเลยนะครับ สำหรับโคดี้กัปโป แนะนำนะ ถ้าเล่นเม็ดแดงก็เล่นสายฟ้าสามนะครับ แล้วก็ลอมไลเตอร์เนาะ แต่ถ้าไปส้มได้ก็ดี ส้มนี่น่าจะประมาณ ร้อยห้าสิบ ล้านนะถ้าจำไม่ผิด ร้อยสามสิบ ล้านนี่แหละนะครับ เพิ่มอีกนิดนึงก็อาจจะโหดอยู่แหละ มันอีซักนะ ถ้าใครหากองหน้าคล้ายๆอีซักนี่แนะนำอยู่นะครับ โคดี้กักโป เนาะ จามี่เบโนกิเทนใช่ไหม มันชื่ออะไรไม่รู้แต่ผมจำได้ว่ามันชื่อกิเทนเนี่ยแหละครับ ของ บูรุสซีดอร์ทมุนด์นะครับ ตัวนี้ส่วนสูง ร้อยเจ็ดสิบเก้า น้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด นะ เป็นตัวที่หนามากๆเลยนะครับ น้ำหนักเยอะนะ ถ้าเทียบกับส่วนสูงนะครับ พลังงานสี่ดาว ถ้า skill สี่ดาวนะครับ คุณสมบัติที่ให้มาแค่เหนือชั้นอย่างเดียวนะนี่เหนือชั้นนะครับ ก็ work rate กลางต่ำอีกแล้วนะครับ work rate กลางต่ำเหมาะกับ แอล เอ็ม นะ เหมาะกับปีกนี่ฮะ มีพลังตำแหน่งรองเขาเป็น แอล เอ็ม นะ ไปดูไส้ในกันอะไรก็ได้นะครับไส้ในของเขา ความเร็ว speed ต้นอยู่ที่ ร้อยห้า ทั้งคู่เลย นะครับ แต่ตัวนี้น้ำหนักจะเยอะ คุณสมบัติสมดุลก็จะเยอะเหมือนกันนะครับ ความแข็งแกร่งเขาจะเยอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ดูสภาพร่างกายนะ ให้ดูสมดุลครับ การเลี้ยงบอลเราต้องดูสมดุลนะ เอ่อ ก็คือปีกเราจะเน้นดูไปที่สมดุลนะครับ จะแย่งอ่าจะเบียดจังหวะสองได้ดีไม่ดีอยู่ที่สมดุลนะครับ ไม่ต้องดูที่ค่าแข็งแกร่งนะ ค่าแข็งแกร่งนี่ตัดออกไปเลยครับ พวกกองหน้าพวกปีกเนี่ยอาจจะได้ใช้ความแข็งแกร่งน้อยนะ โดยกองหน้าอาจจะมีได้ใช้บ้างความแข็งแกร่งแต่ปีกเนี่ยต้องไปดูค่าสมดุล นะครับ ต้องเน้นความสมดุลเยอะๆนะ การเล่นบอลก็ร้อยห้าหมดเลยนะประมาณนี้ปฏิกิริยาปฏิกิริยานะครับ ยิงไกลอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเขานะ แต่ก็จบสกอร์ได้คมนะครับ ลากไปยิง ส่งบอลได้ดีนะ ส่งบอลได้ดีนะครับ ก็เป็นปีกอีกตัวหนึ่งที่อาจจะจบสกอร์ไม่ค่อยคมมากนะแบบยิงไกลอะไรก็ไม่ค่อยมีแต่เป็นตัวที่ลากเลยได้มันพอสมควรนะครับ คล้ายๆเดมเบเล่นะอารมณ์เหมือนเดมเบเล่นะครับแต่เป็นเดมเบเล่ที่น้ำหนักเยอะหน่อยหนาก็เดมเบเล่นิดนึง นะครับสำหรับกิตเทน นะครับ ตัวนี้เม็ดส้มอยู่ที่เก้าสิบ เก้าสิบสาม เก้าสิบห้าล้านแล้วกันเนาะเลขกลมๆ นะครับ ตำแหน่งรองเขาก็คือ แอล เอ็ม เนาะเพื่อนๆ นี่นะครับสำหรับกิตเทนนะ เทียรี่เดอะคิงอองลี นะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องสันทลายอะไรเยอะนะตัวนี้ในเกมค่อนข้างที่จะโกงอยู่แล้วนะครับโกงทุกปีเลยสำหรับเทียรี่อองลีนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดเก่ามากนะการ์ด เอ็ม เอส แอล หรือเปล่า ใช่ไหมอ๋อเออใช่ เอ็ม เอส แอล นะครับ เป็นโปรแกรม เอ็ม เอส แอล นะ โอ วี อาร์ เปิดมาที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ น้ำหนัก แปดสิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับหนามากๆเลยตัวนี้นะอองลีนี่ตอกอย่างเดียวตอกมันมากนะครับ พลังงานสี่ดาวครึ่งท่า skill สี่ดาวนะครับ พลังแฝงที่ให้มาก็เยอะมากๆเลยนะครับเอาชนะกับดักล้ำหน้านะแก้เกมกับดักล้ำหน้านะครับก็คือเป็นตัวที่หาช่องได้ดีนะครับนี่เดี๋ยวว่าอ่านดู เป็นที่ทราบกันว่านักเตะมันจะพยายามเอาชนะแนวรับอยู่บ่อยๆเมื่อมีบอลผ่านไปทางเขา เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะครับไอ้พวกที่มีพลังแฝงแบบเนี้ยมันจะเวลามันวิ่งไปเวลามันจะหลุดลายล้ำหน้านะครับเขาก็จะหยุดชะลอตัวนะ ชะลอเพื่อที่จะไม่ให้ล้ำหน้านะครับทำให้เราส่งบอลไปได้ง่ายนะครับหาช่องดีนะครับมี finesse shot มีเหนือชั้นแล้วก็มีเลี้ยงเร็วนะครับสำหรับเทียรี่อองลี เนาะ ตำแหน่งรองเขาเป็น เอส ที แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู นะไปเล่นฝั่งขวาก็ได้นะครับ work rate กลางกลางก็ไม่มีผลอะไรหรอกกลางๆนะ คุณสมบัติอ่ะไปดูพลัง ไส้ในนะครับ ความเร็วหนึ่งร้อยสี่อ่า speed ต้นหนึ่งร้อยสี่ความเร็วหนึ่งร้อยห้านะครับก็เลี้ยงบอลอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเขาเป็นตัวที่ ส่วนสูงเยอะแล้วก็น้ำหนักเยอะด้วยนะครับผมถือว่าเป็นน้ำหนักเยอะอยู่นะแปดสิบสามเนี่ย นะครับ สมส่วนแล้วกันเออไม่บางแข็งนะครับไม่บาง เนาะ การจบสกอร์เก้าสิบเก้านะครับการยิงไกลก็ตามนี้เลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการคุมตำแหน่งการหาช่องยิง นะส่วนใหญ่จะเป็นการหาช่องนะครับจุดเด่นเขาคือการการคุมตำแหน่งคือการหาช่องเนาะหลุดตำแหน่งล้ำหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เอาไปเล่นหน้าคู่ เอาไปเล่นปีกฝั่งซ้ายนี่เล่นสบายเล่นหน้าคู่นี่โหดเลยเทอรี่องลีนะครับ เขาเรียกว่าเล่นหน้าหลอกก็แล้วกันนะ ตัวนี้ก็แปดสิบสี่ล้านนะครับเม็ดแดงพลังที่แนะนำให้อัพก็คือสายฟ้าแล้วก็ลับไดเตอร์นะครับ ดาวิดชิโนล่านะครับ ก็ตัวนี้ก็ ผมให้นิยามของคำของชิโนล่าให้ ประโยคหนึ่งก็แล้วกันครบเครื่องนะครับ เป็นตัวที่ครบเครื่องที่สุด แล้วนะในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะครับ ก็ ไม่ต้องอะไรมากมายนะ ซ้าย ห้า ขวา ห้า นะครับ ส่วนสูงให้มา ร้อยแปดสิบหก น้ำหนัก แปดสิบสาม นะครับ หนามากๆเลยเบียดกระเด็นนะ ใช้คำว่าเบียดกระเด็นได้เลยนะครับ เวลาตอกเนี่ย พลังงาน สี่ ดาวครึ่งนะครับ ถ้า skill ห้า ดาวตัวนี้ผมก็เคยซื้อมาใช้อยู่นะ ก็โหดอยู่นะครับ นี่นะตำแหน่งรองเขา เอส ที แล้วก็ แอล เอ็ม นะครับ มี Playmaker ด้วย ก็สามารถเอาชิโนเนี่ยจับไปยิง ซี เอ เอ็ม ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาเพราะว่า พลังแฝง Playmaker เนี่ยมันเหมาะกับพวก เอาไปเล่น ซี เอ เอ็ม อะ เนาะ ผมว่าแบบนั้นนะ เพื่อนเราจะหาช่องได้ดีด้วยนะครับ ถ้าเราสมมติบอลอยู่ที่ชิโนล่านะ มีเลี้ยงเร็ว นะครับ คุณสมบัติเขาแล้วก็เหนือชั้นเนาะ ปีนี้จะต่างจากปี เก้าสิบแปด ยังไงใช่ไหมครับ ผมมองว่าปีนี้จะเป็นตัวที่ เอามาเล่นพวกปีก พวกริมเส้นได้ดีกว่าตามปี เก้าสิบแปด นะ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด มันจะ ถนัดเอาไปเล่น เอส ที มากกว่า ผมมองว่าปีนั้นจะเป็นตัวที่หนากว่า จบสกอร์ดีกว่า นะครับ แต่เรื่องความพลิ้วอาจจะน้อยกว่า เก้าสิบเจ็ด นะ เพราะว่าเขาไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับ ปีนั้นเขาจะตัดเลี้ยงเร็วออกไปเนาะสำหรับปี เก้าสิบแปด นะครับ ก็ค่าพลังก็อาจจะต่างจาก เก้าสิบแปด ไม่มากนะ เก้าสิบแปด จะเยอะกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ผมมองว่าปีนี้เหมาะกับปีกมากกว่า เก้าสิบแปด นะ ถ้าเพื่อนๆจับไปเล่น เอส ที ก็ หรือว่าเล่นกองหน้านะ เอา เก้าสิบแปด แต่ถ้าเล่นปีกแนะนำ เก้าสิบเจ็ด ไปเล่นนะครับ work rate ของเขาส่งกลางครับ ตำแหน่งรองดูไปแล้วเนาะ นี่ครับไส้ในอาจจะเป็นตัวที่ไม่ได้เร็วมากนะครับ ก็คือไม่เร็วแหละเนาะไม่เร็วไม่เร็วเลย แต่เป็นตัวที่วิ่งมาเรื่อยๆอ่า ไม่หมดไม่ยุบ <laughs> ใช้คำว่าไม่ยุบได้เลยนะดาวิดชิโนล่าเนี่ยเล่นได้แบบเล่นได้ยาวอ่ะนะครับเล่น แอล เอ็ม เนี่ยเล่นปีกก็คือเล่นวิ่งขึ้นวิ่งลงสบายนะครับ เลี้ยงบอลก็เยอะอยู่นะ นี่ค่าสมดุลสมดุลอะไรแข็งแกร่งฮะโหม่งบอลก็มีเลี้ยงบอลก็ได้จ่ายบอลก็คม ยิงก็ประมาณนี้นะครับ ไปดูเอาเองนะแต่แนะนำเลยตัวนี้ติดดาวเลยตัวหนึ่งนะครับสำหรับดาวิดชิโนล่า ตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็คือคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ประธานเป้ของเรานั่นเองนะครับ โอ วี อาร์ เริ่มต้นเปิดมาที่ เก้าสิบห้า เป็นตัวที่ โอ วี อาร์ น้อยแทบจะเป็นตัว โอ วี อาร์ น้อยที่สุดแล้วมั้งที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับ แต่ว่ามันเก่าแต่เก่านะตัวนี้ผมบอกเลยว่า โหดมากๆนะครับ คิเลียนเอ็มบัปเป้นะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะครับแต่ส่วนสูงจริงๆของเอ็มบัปเป้ ถ้าผมไปดูมาถ้าจำไม่ผิดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านี่แหละทำไมในเกมเขาทำ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ก็ไม่รู้นะเออ อันนี้ก็ ต้องฝากไปถาม อี เอ หน่อยนะครับทำไมถึงทำแบบนั้นนะหรือว่าตกหล่นหรือเปล่านะ
พลังงานสี่ดาวครึ่งถ้า skill ห้าดาวนะครับ คุณสมบัตินี่วิพิเศษมากๆนะ มีตัวแข็งครับ มีเพชรร่างกายแข็งแกร่งนะ ก็มันจะช่วยอะไรก็คือช่วยความแข็งแกร่งแหละ เวลาชนเวลาเบียดก็ เป็นตัวที่ไปหาบอลได้ง่ายอ่ะ ไม่ค่อยล้มอ่ะเนาะเบียดไม่ค่อยล้มนะครับ เล่นตอกทีนี่แบบ กองหลังสกิดไม่ค่อยล้มหรอกนะครับ เหนือชั้น แล้วก็เลี้ยงเร็วแล้วก็มี ไซก้อยนะครับที่ได้ไม่มี finesse shot นะ ถ้ามี finesse shot จะเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆเลยสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ตำแหน่งรองเขาเป็น เอส ที นะ ตำแหน่งหลักเขาเป็น LW นะครับ แต่ยืน เอส ที ได้นะ แนะนำเป็นหน้าคู่ได้เลยนะครับ หน้าเดี่ยวก็ไม่ค่อยแนะนำนะ work rate เขาเป็นสูงต่ำนะครับ ไส้ในก็ประมาณนี้นะครับ speed ต้นร้อยหกความเร็วร้อยหกนะ ก็การเลี้ยงบอลก็ประมาณนี้เลย นะ สมดุลความเร็วการเลี้ยงบอลก็ไปดูกันได้นะครับ ยิงยิงประตูด้วยคมนะ หลักๆเลยอารมณ์ประทัดเป้ก็คือ เป็นเหมือนเหมือนอองลี แต่เป็นอองลีที่พลิ้วกว่าอองลีนะครับ จบสกอร์ผมมองว่าอองลียิงคมกว่านะ ตัดแล้วปั่นเนี่ยผมว่าอองลียิงคมกว่าเพราะว่ามี finesse shot นะครับเป้มันจะได้ความเร็วแล้วก็ความพลิ้ว ที่เหนือกว่าอองลีนะ แต่วิ่งตรงๆผมมองว่าอองลีวิ่งเร็วกว่า เออ แต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปเล่นแบบ เอาไปขึง เอาไปยึกยักซ้ายขวา ยึกยักยึกยักเงี้ย เอ็มบัปเป้ดีกว่าอองลีนะครับ ผมแนะนำอยู่นะคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตำแหน่ง LW ราคาไม่เกิน หนึ่งร้อยเอ็ม นะครับ ไม่รู้ว่าจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะ แต่นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ ทั้งที่เคยจับเองแล้วก็เคยเจอมานะครับ เอาเป็นว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ปักคุ้งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ